ตื่นมาให้กับไจตนย์ FM91 Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ที่นี่ FM91 Trafficpro วันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องความดี อะไรคือความดี บางคนก็ปรารถนาที่จะทำดี บางคนก็บอกว่าก็แค่นี้แหละ ทำดีไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร ทำไปก็ไม่มีคนเห็นอะไรเงี้ยนะคะ ก็หลากหลายความคิด หลากหลายความรู้สึก หลากหลายประสบการณ์กับการทำความดี ทีนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันความดีในพระพุทธศาสนา มีความดีอยู่10อย่างนะคะ เรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุ10ถ้าใครได้ศึกษาหรือว่าคุ้นเคยก็คงจะพอรู้กันว่ามีอะไรบ้างล่ะ มีทานศีลภาวนานะคะ การอ่อนน้อมถ่อมตนก็นับว่าเป็นบุญเป็นความดีนะคะ แล้วก็การที่เราขนขวายช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความดี การอนุโมทนานะคะ การอุทิศส่วนบุญเนี่ยก็เป็นความดีนะ การอุทิศส่วนบุญ การอนุโมทนา การฟังธรรม การแบ่งปันธรรม แล้วก็การเห็นอริยสัจสี่หรือว่าความเห็นถูกต้องเนี่ยก็นับว่าเป็นความดี 10 อย่าง เราจะแบ่งปันกัน EP แรกเนี่ยนะคะ วันนี้ขอเป็น 5 อย่างก่อน 5 อย่างที่ว่าก็คือนี่แหละ ทานนะคะ คือการแบ่งปันคือการเสียสละออกไป มันก็เป็นความดีอย่างหนึ่ง อะไรก็ตาม ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเงินนะคะ เป็นทรัพย์ ไม่ใช่เฉพาะเงินหรือว่าทรัพย์สินอะไรต่างๆ แค่รอยยิ้ม แค่ความปรารถนาดีต่อกันก็นับว่าเป็นความดีแล้วนะคะ ทานแล้วก็ศีลค่ะ การสำรวมระวังตัวเรานี่แหละ นับว่าเป็นศีลนะคะ อาจจะไม่ต้องไปสมาทานศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ที่ไหน เรานี่แหละค่ะ สำรวมระมัดระวังกายวาจาใจของเรา การรักษาตนก็คือการรักษาผู้อื่นด้วย ก็จัดว่าเป็นการทำดี ภาวนาค่ะ ก็การพัฒนาจิตใจของเรา ก็ถ้าหากว่าเป็นพุทธก็เข้าสู่นี่เลย ระบบของการปฏิบัติสมาธินะคะ การเข้าไปลึกๆถึงขั้นวิปัสสนาอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือทานศีลภาวนาแล้วนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ก็นับว่าเป็นการทำความดีนะคะ เพราะพุทธเราเนี่ย เราเน้นเรื่องใจ การที่เราอ่อนน้อมถ่อมตนต่อใครได้เนี่ย จัดว่าเป็นความดีนะคะ ซึ่งอาจจะหาโอกาสในครั้งต่อๆไปมาคุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็การขนขวายช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย ก็จัดว่าเป็นความดีเหมือนกัน การที่ อย่างเช่นอ้าวคุณยายกำลังจะข้ามถนนไปช่วยคุณยายข้ามถนนการจอดรถให้คนข้ามทางม้าลายในขณะที่ก็โอ้โหจดจดจ้องจ้องอยู่นะคะคนที่จะข้ามก็เมื่อไหร่จะจอดให้เนาะอะไรอย่างนี้นะคะก็นับว่าเป็นความดีนะคะ การ ช่วยเหลือคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ จัดว่าเป็นความดีนะคะอ่ะทวนนะคะ5อย่างก็คือทานศีลภาวนา การอ่อนน้อมถ่อมตน การ ขออภัยการขวนขวายช่วยเหลือผู้อื่น ในกิจที่ชอบนะการในกิจที่ชอบที่ชอบที่ว่านี่ก็คือเป็นสิ่งที่ถูกต้องงดงามนั่นแหละเรียกว่าที่ชอบที่ชอบนะคะ ก็เลยชวนกันค่ะว่าเนี่ยคือความดีนะคือสิ่งที่เราทำได้ทำได้เลยไม่ต้องใช้กำลังทรัพย์สินเงินทองอะไรเราสามารถทำได้ด้วยตัวของเราเอง ก็นับว่าเป็นบุญแล้วนะคะความดีทั้งหมดเนี่ยนับว่าเป็นบุญก็เลยเรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุ10วันนี้เราคุยกัน5เรื่องก่อน ก็ชวนกันค่ะว่าสิ่งที่เราทำนั้นเราทำได้เสมอแล้วบุญหรือว่าความดีนี้ทำแล้วในขณะที่ทำนะคะทำไปแล้วเนี่ยคิดที่จะทำในขณะที่ทำแล้วเนี่ยมันก็ดีต่อใจอ่ะและที่สำคัญก็คือทุกการทำความดีมันคือบุญเพราะบุญคือชื่อของความสุข ก็เลยแบ่งปันกันเช้าวันนี้นะคะแล้วก็ดึกๆเราก็แวบๆมาด้วยเหมือนกัน วันนี้ลานะคะพรุ่งนี้เรากลับมาใหม่ที่นี่ที่เดิม FM 91 Trafficpro แล้วพบกันสวัสดีค่ะ